ส่งของมาขายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่าข้างในนี้นะครับ
ใครซื้อมาไม่ได้
จะมีอะไรมาบ้างนะครับ
ฮะ
โอ้ยใส่เหมือนฟิล์มเอ็กซเรย์มาเลยนะครับเพื่อน
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ใส่มาในถุงนะครับเหมือนฟิล์ม
พูดเป็นพันๆอะไรอะไร ฟอบอ่ะ
เอ็กซเรย์เลยนะครับ โอ้ให้มาทั้งซองกันแบบนี้เลยนะครับ
เบาดีด้วยนะ ฟอบมาก
ให้มานะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้หนึ่งนะครับ ให้มาแบบนี้เลยนะครับนักสะสมนะครับแล้วก็ให้มาแบบทั้งแฟ้มแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้มาแบบนี้เลยนะครับ โอเคก็ถึงเวลาแล้วนะครับ เมื่อเราได้สินค้ามาดังนี้นะครับ ก็ต้องรีบนะครับโอนเงินให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือแบงค์ขึ้นสนิมที่วันนี้เพิ่งขายไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับแบงค์ขึ้นสนิมขึ้นราขึ้นสนิมแบบนี้ที่ขายอยู่ร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับแบงค์ร้อยหนึ่งนะครับ ส่วนที่ไม่ขึ้นสนิมแบบนี้นะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ ขายอยู่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขายอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบแบบนี้เลยนะครับ ที่เพิ่งขายไปเมื่อเช้านี้นะครับสามสิบห้าบาทผ่านใช้นะครับ โอเค เพื่อนๆให้มาทั้งแฟ้มดังนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ โอนเงินให้เพื่อนๆก่อนนะครับ